ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาพิสูจน์เบิ่งวิญญาณนะครับ ที่เพิ่นโดนฟ้าผ่าได้2มื้อนี่แหละครับ พาเจ้าของกับงัวตายคาเถียงนะครับ แต่เพิ่นก็ว่ามีคนหรือว่าเพิ่นผ่านไปในทางเส้นนี้มันแปลกๆเหมือนเงาดำๆอยู่เถียงนะครับเพิ่งถึงเป็นเถียงที่เพิ่นโดนฟ้าผ่านะครับไปะพี่น้องผมพาพี่พาน้องไปพิสูจน์เบิ่งนะครับเป็นแนวใดมื้อนี้มาคนเดียวคือเก่าครับ <coughs> เสียงนกแสกก็ฮ้อง ซึ่งเถียงเพิ่นก็อยู่ติดกับคลองนะครับอยู่โดดเดี่ยวเปลี่ยวเป็นตาฟ้าลงอยู่ดอกครับ เสียงนกฮ้องกันสั่นพี่น้องคลองน้ำนะครับนี่พี่น้องฮอดเถียงแล้วฮอดเถียงที่เพิ่นโดนฟ้าผ่าแล้วครับค่อนข้างวังเวงอยู่นะพี่น้องนี่พี่น้องเถียงที่เพิ่นโดนฟ้าผ่านะพี่น้อง นี่นะครับ เพิ่นดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตรงนี้นะครับ นี่มีเหล็กย่างเหล็กหยังนะครับ แล้วงัวเพิ่นก็นอนอยู่ตรงนั้น หลังคาเปิดออกเลยนะครับ ฝ้าลง เพิ่นก็ได้เสียชีวิตทั้งงัวทั้งเจ้าของ ขนคิงลุกพี่น้อง สังกะสีปลิวลงมาเลยนะครับ ทั้งลมทั้งฟ้านะครับ เมื่อวานก่อน เมื่อวาน มื้อก่อนนี่ครับ สภาพเถียงเพิ่น โอ้ ขนหัวกะลุกครับ ขนคิงกะลุกพี่น้อง นี่ครับ นี่งัวเพิ่นนอนตรงนี้เลยพี่น้อง โอ้ ขนคิงลุกพี่น้อง หวาดเสียวขนคิงลุก เพิ่นว่าเห็นคนเงาดำๆ นั่งเล่นอยู่เถียงฮ้างที่โดนฟ้าผ่ามื้อสองมื้อนี่ว่าซั่น ผมเลยมาพิสูจน์เบิ่ง พาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันนะครับ